ยฮัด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 06มื้อนี้ก็ยินดีนะครับ06โอ้โหเต็มคอเนาะ06อัดไป
<laughs>
06นะครับเต็มข้อเลยก็ยินดีกับทุกคนก็สะใจนะครับลึกๆก็คือแอบสะใจที่แบบ อ๋อถือดูถูกก็นานนั้นนะครับนี่แหละ ก็แปลว่า4งวดแล้วเข้าไป3งวดหน้านี่เลขเดี๋ยวรอทูปปู่แต่ว่าผมว่า21นะคันเดียวออกนะงวดหน้าเด้ อย่าหัวควนกันไหมล่ะ
21
วันนี้เราไปแก้บนกันนะครับ
ไปแก้บนครับที่อำเภอนามนครับนั่งหลังไป
เห็นหน้ากันแล้วหัวขวนกันนะ
มันสุดนะโอ้หำยังไงเลยเนี่ยไอ้เบ้าทักนี่
เนี่ย เดี๋ยวดู
ว่ามันธรรมดาเด้ครับผม
เจ๊ทักวันนี้ไม่ได้เป็นเจ๊เป็นอย่าง
เอายี่ยังยัด
<laughs> เมื่อนี้เจ้าเป็น
มือนี้ไม่ได้เป็นเจ
วันนี้ไม่ได้เป็นเจ๊เนี่ยเดี๋ยว
เป็นเอียงก่อนอเวนเจอร์วะจี
เป็นอเวนเจอร์เดี๋ยวผม
เป็นอเวนเจอร์
เป็นมนุษย์เอียงอ่ะ
ชุ ดอีหลีผมขั้นมาอันนี้เป็นชุดเลนผมไปซื้อ ชุดอีหลีผมนี่ต้องเป็นทานอส ชุดอีหลีผมต้องเป็นทานอสทานอสก็คือสีม่วงๆมีไงล่ะกะ เดี๋ยวชุดมันต้องเป็นสีม่วงทอง ของผมอันนี้ใส่ไปแก้บนไอ้ปูก่อนอะไรที่ใส่นั่นมาถวายอีกเดือนหนึ่ง ผมนอกที่ขับรถไปไหนได้ไอ้ แย่งกลับมาพี่ เดี๋ยวแล้วแฟนพี่กอบไปเห็นหน้าแล้ว เอาพี่น้องเดี๋ยวเขารอหมด เล่นโทรศัพท์ไปได้ มือสัมผัสไปได้
ใส่ถุงมือ
ก็งวดหน้านี่นะครับซื้ออะไรก็ได้เนี่ยขอให้มี2 16 พฤษภาคม 2568ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2มี2อะไรบ้าง21 29 19แล้วก็24 21 29 19แล้วก็24 3ตรงนี้219กับ214ครับ งวดหน้าทานอส ก็จะทำอะไรเดี๋ยวเรามารอลุ้นงวดหน้าถ้าเข้านี่เดี๋ยวสิบนผู้อีกเที่ยนึงก็คาดว่า สิพากันฟ้อนอ้อมสำนักเลยล่ะโดยสุดนี่ล่ะมันเท่ดี แล้วก็เดี๋ยวสิใส่สุดท่านอนอีหลีอันนี้เป็นอเวนเจอร์ซื้อแต่สุดท่านอนก็เดี๋ยวซักซื้อก่อนพี่น้อง นี่เราแค่ดีดนิ้วเนี่ย เท่ากับปราบเจ้ามือได้แล้ว
<laughs>
นะครับโหดมาก
วันนี้อาจารย์ล้มสัญจรได้จริงๆเนาะ
ล้มสัญจรครับวันนั้นที่ผมบอกว่าจะเป็นทานอสล้มสัญจร
ครับ
แล้วก็ขอแก้มือ
ครับ
ก็ล้มได้สำเร็จแล้วก็แก้มือสำเร็จ
แก้มือได้ครับ
แล้วก็อเวนเจอร์ก็คือมีพลังมหาอำนาจมีอีหลีครับชนะ นี่แหละชนะว่ามีไผลบสู่ นะเมื่อนั้นมาห้องฟ้าห้องแล้วครับ ฟ้าฝนนี่แบบโอ้โหถล่มเนาะวันนั้น
ครับ
แต่เราก็ เอาอยู่ครับเอาอยู่ ก็ หลายคนก็ไปอ่านเนาะมีคนถูก6-7 แสนก็มี
ครับถูกเยอะมากครับงวดนี้ แล้วคนก็โอนมา ถวายปู่ซื้อผลไม้ถวายปู่กันเยอะมาก
เยอะมากครับเดี๋ยว ผมก็จะ ไปขึ้นเงินกำลังไปขึ้นเงินเดี๋ยวรอลุ้นว่าลอตเตอรี่ผมจะเยอะกี่ใบ แก้บนไปนะไปขึ้นเงินน้ำนะพี่น้องขึ้นอยู่แถวบ้านแล้วนี่แหละ
ไปขึ้นเงินว่า
เดี๋ยวเรามารอรุ่นว่า
เราจะไปแก้บนที่ตลาดนามนแล้วก็อาจารย์นอตตี้ไปขึ้นเงินด้วย
ใช่ครับไปขึ้นเงินเดี๋ยวเรามารอรุ่นโอ้เขาเห็นทางโอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ โอ
โอ้ไม่อุ้ย
้ทาง
นี่เห็นแบบสี่เลยบ่
นะ
เล็กสี่โคโลอยู่นี่
โอ้นี่ดู
ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง
เขาทำถนนนะครับท่าน้ผู้ชมดู
โอ ยบ่แล้วเทื่อเด้อพี่น้องสิลองเรียนใส่ดี
นี่ นานแล้วเนี่ยครับนี่ดู
เอออยู่หน้ามนต์บางเนี่ยตะสงกรานต์หมดเนี่ย
ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์เลยอาจารย์
เออ
เนี่ยดู เขาก็รื้อกันไปเรื่อยแต่ว่าข้างหน้านู่นก็ไม่ได้ทำอะไรมาต่อแต่อันนี้นี่ก็รื้อต่อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
รื้อถนนไปเรื่อย
ถนนกับคูขาครับบ้านข่อย
<laughs> ทางไปตำหนักอาจารย์นอตตี้นะ
อ๋ออ๋อโอ้ย
นี่ท่านผู้ชม
ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องที่ช่องที่อาจารย์เราติ
ดู
เต็มยศเลยครับพี่น้องวันนี้
นี่ดูธานอส
ธานอส
อีก หนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งตัวหรือหนึ่งคน
นี่ครับ
หนึ่งตัว
เป็
อ๋อโอ้ย
น
yes
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ไม่มีวันจำอะไรเนาะครับเนาะ
โอ้ย โอ้ย
เจ้าก็ว่าเห็นข่อยแล้วเนาะ
เออโอ้ย
รถตกหลุม
มันคือแต่ค้างสิเนาะพี่น้องโอ้ย
วันนี้ไม่ได้เป็นเจ้ทักแล้วครับพี่น้องมาแก้บน
เออ
ครับอาจารย์
อีเจนอนห้องเลย อ๋อ
นี่ดู
ครับอาจารย์นะครับเนาะ
โอ้มันเห็ดบ่แล้วเกลือ
ทางภูเขา นี่เราก็นั่งรถออกไปนะครับจะไปนามนนะครับที่ได้พูดไว้นะครับ
น้ำก็ โอ้ทันปากไป กินบ้านไหน น้ำปาก
มันกระแทกใส่ปากดิมันเต้นนะครับ
ก็ 06
ครับ
อาจารย์
เดี๋ยวก็ถนนนี้
ผลจาก 06นะครับอาจารย์ล้มสัญจร
06
ลบสัญจร
ได้ เต
งวดห็น้านี่มันออกปกติเนี่ยเนาะ
มๆนะครับเนาะ นี่นะครับก็
มันน่าออกปกติ
โอ้ย
ออกกอกเป
โอิ
ด้โคตร
โอ้ย
โคตรพ่อโคตรพ่อ
โอ้
โปดพอดโพโพดโพ้
โอ
บักโม่บักแตง
โอ้
ดูอาจารย์
โอ้แม่ธรรมดาเด้เนี่ย ลูกศิษย์เลยที่สาธุ
โอ้ย
ของแท้เด้ครับพี่น้องนี่ นี่ขนาดนั่งเบาๆเลยนี่โอ้ก็จะคือกินนี่ยังไงถึงเรียกว่าน่ะ
ของแท้ ถึงเลข
คือคนหลายเลย
นี่นะครับของแท้นะครับของแท้ของแท้
ของแท้
ของแท้ของแท้ของแท้มึงเอาเจ้า
ของแท้ของแท้
ไหนถือเลขนะครับถือเลข
จักม่วนจักม่วน
2-1 2-1เอามาเห็นว่า2-1ไงนี่
เห็นจังไดก็รอนะครับ
21
เห็นว่ามี2กับ1เนาะ2-1ได้นี่ก็น่ะ
พี่น้อง ครับเนาะ
ของแท้ของแท้
ทักมาทายกันแบบ กุลักทุเล่ยังไงนะครับเนาะ
กินน้ำมาได้เลยพี่น้องยานเสียบปาก
ถนนก็กำลังก่อสร้างอยู่ครับพี่น้อง คุกคระคุกคระ
ทุกเกียรติตุกหูว่าเราบ้าเขาออกมาเนี่ย
โอ้ยว่าที่ทักไปบอกอยู่เดี๋ยว ที่ไปเริ่มต้นไสวนาที่ว่ากัน
บ่ให้เพื่อนถ่ายอยู่นั่นละเขาก็ให้เพื่อนถ่ายเอาแต่ว่า ผมขึ้นเงินก็พอแล้ว
อ๋อ
แล้วผมสิไปปั๊มน้ำมันอยู่ดิ ให้เขาไปถ่ายอยู่ปตท.บ่ล่ะหรือจังได
ไหนปตท.เนาะเดี๋ยวจะบอกไปรอที่ปตท.เลย
ปตท. นอกเด้ Go go มึงยังต้องอายครับมันมืดแล้ว เป็นเจ้เป็นอายก็นี่ อันใจเสือเขียวเป็นหลานยังจำฟังใจอยู่ ว่าก็ พอเลขมันถึงมันก็รู้สึกสำบายใจ
ผู้กันเลยพูดถึงเขาโอกาสเนาะเรียกพูดถึงเขาก็ได้ที่หลัง
คือก็
แก้บนมาแก้บนนั่น
เขาเฮ็ดภาพเอาภาพมันคือดี อันนี้ลงเลขบัญชีให้คนอยู่ เดี๋ยวจะลง
ครับ
หลายครับ
เรามาแก้บนนะครับ อาจารย์นอตตี้มาแก้บน แต่งชุดทานอสมาที่ ตลาดอำเภอนามนตอนนี้
โอ้ยเรากำลังกี่ไกลนะเซเว่นครับ
ทานอสมาแก้บน
เอาโอ้โหต้นว่างบ่ต้นบุญไหม
บ่
ว่างก็บ่ได้บัดนี้โทรศัพท์โอ้
<laughs> เราก็ว่าว่างให้บ่ ผู้ใดมาถอดเสื้อแข่งข่อย พี่น้อง
โอ้ดูนามนมีไฟแดงแล้ว
โอ้มีไฟแดงในหน้ามน
<laughs> เจริญแล้วเนี่ย นามนมีไฟแดงแล้ว
เดี๋ยวเวนเจอร์กำลังติดไฟแดงครับ
ดู ไฟแดงแรกของอำเภอนามนนะครับ
เอาไปเจอกำลังจะไป ลุยปั๊มน้ำมันนะครับเนาะ
ไฟแดงแรกของอำเภอนามน
ลุยปั๊มน้ำมันแล้วก็เข้า
อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์มีไฟแดงแล้วนะครับ
ซื้อของเซเว่นบ่ เขาว่าเซเว่นเนี่ยว่าเขา
อยู่ตรงหน้าสถานีตำรวจ
โอ้โหคือกัน เอาละ
กับอยู่
จะไปแปลงร่างอยู่หน้าเซเว่นนะครับพี่น้อง
ตรงหน้าโรงพยาบาล อำเภอนามน
ก็ไฟแรกไฟแดงนะครับมีนามนมีไฟแดงแล้ว
<laughs> นามนมีไฟแดงแล้ว
นี่ครับนามนมีไฟแดงเด้
<laughs> อาจารย์ใส่ชุดนี่เหรอคือเด็กหน่อยครับ <laughs> ครับเนาะ
ได้เหรอ เราคือที่เราผู้ใหญ่เนาะ
คือเด็กหน่อย
เราผู้ใหญ่นี่คือที่ใส่เต็ม ไปมันท่านอนเด็กหน่อย
<laughs>
โอ้บ่นยังกับอะไร ฮอดปั๊มแล้วเด้อพี่น้อง
นี่นะครับเราก็ได้ทำ
ภารกิจสำเร็จแล้ว
การ แก้บนให้ปู่นะครับหลังจากที่